อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียกกลับนะครับแพ็คอาวุธนะ มีเวลาแค่ทำแค่ สิบเอ็ด วันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเรียกกลับได้เนี่ย ก็จะได้ปืนไฟด้วยนะครับ ของดีเลยนะ ปืนไฟอันนี้ถึง ถึงจะเป็นปืนเหลืองแต่ก็ใช้ได้อะสำหรับผู้เล่นใหม่อะนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะต้องทำเนี่ย เราต้องเรียกกลับนะครับ ทั้งหมด หก คนนะ ถึงจะได้ปืนนะครับ เราต้องทำยังไง อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาต ขออนุญาตแปะ กระทู้แล้วกันนะ ที่ตอนนี้คนเรียกคนลงรหัสเนี่ยกัน สองสามร้อยโหห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับ เออเพื่อนๆพิมพ์ชื่อคนนี้เลยเนี่ยเอออ่านว่าอะไรวะเนี่ย คุณตานนท์นะ คนผลิตผลิตถิ่นนะนี่มีขออนุญาตพูดชื่อนิดนึงเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเขาเลื่อนลงมาไม่เจอเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆ search ในกลุ่มเลยครับ กลุ่มก็คือ Metal Slug Awakening Official Group ที เอช นะ อ่ะพอมากระทู้นี้เสร็จเดี๋ยวเพื่อนๆลงลงมาเลยครับ เนี่ยจะมีคนแลกโค้ดอยู่เยอะมากนะ แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถลงโค้ดในนี้ได้นะ แต่ว่าเราเราจะต้องให้เขาเนี่ยมาแลกกลับกับเรา ซึ่งคนที่เราจะต้องแลกกลับเนี่ย ก็คือคนที่ไม่ได้ on ถึง เจ็ด วันก็คือออฟไลน์ เจ็ด วัน ถ้าสมมุติเราเอารหัสของคนอื่นเนี่ยที่เขาเล่นประจำอยู่แล้วเนี่ยที่ on วันทุกวันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตใส่รหัสของคนในกลุ่มแล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยในบอร์ดเนี่ยที่หมีบอกนะครับ เอาสัก สองคนดูแล้วกัน ส่วนใหญ่มันก็ทุกคนในเนี้ยทุกคนในเนี้ยที่เข้ามาอ่านบอร์ดก็คือคนที่เล่นอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใส่ไม่ได้ไง นี่ เห็นไหมเขาบอกว่ารีบเชิญผู้เล่นออฟไลน์ เจ็ด วันกันเถอะ คือตามชื่อกิจกรรมคือเรียกกลับครับ คนที่เลิกไปแล้วประมาณนี้นะ ถ้าเกิดคนที่เล่นอยู่เราก็เอารหัสเขามาใส่ไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวหมีลองอีกสักอันหนึ่งแล้วกันให้เพื่อนๆดูนะ สี่ Y K เจ็ด T G เห็นไหมคือหมีได้ลองมาหมดแล้วเว้ย สรุปไม่ได้นะ สรุปคือถึงเราจะเอารหัสเข้ามาใส่มันก็ไม่ได้ ทางเดียวที่เราจะใส่ได้ก็คือเราต้องหาผู้เล่นที่เขาออฟไลน์ เจ็ด วัน อันนี้หมีแนะนำว่ามีมีเพื่อนไหมที่เลิกไปแล้วอะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพื่อนที่เลิกแล้วเพื่อนๆก็แค่เออเฮ้ยแกแกเลิกก็หรอ แกเข้าเกมแป๊บนึงดิ ขอโค้ดตรงเนี้ย เอาของคนที่เขาเลิกไปแล้ว เจ็ด วันเนี่ย เอาโค้ดของเขามา แล้วเราก็ใส่คำว่าผูกตรงเนี้ยเสร็จเลยครับ เพื่อนๆหาคนที่เขาไม่ได้เล่นเนี่ย เจ็ด วันเนี่ยทั้งหมด หก คน แค่นี้เองจบเลย ก็จะได้ปืนนะครับ อ่ะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบอยากจะหาโค้ดจากคนอื่นไม่มีคนออฟไลน์จริงๆก็ให้มันลงกระทู้นี้แต่ว่ามีขออนุญาตพูดนิดนึงว่าพอเราพิมพ์รหัสของเราไปเสร็จเนี่ยเราต้องบอกเขาด้วยนะบอกว่าขอแต่ผู้เล่นที่ off เจ็ดวันเพื่อนๆงงไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้รหัสจากคนที่ off เจ็ดวันเราเอาไปใส่มันก็มันก็ไลบอยอ่ะหมีพูดถูกไหม อ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับหมีมีผลงานอัปเดตเกม Metal Slug ถ้าเกิดมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรมาหมีก็มาประจำแหละอ่ะแล้ว อ่ะต่อไปนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับวันนี้ขอกลับเมืองก่อนนะครับ โอ้ยไปวิ่งมาเหนื่อย อ่ะเรามาดูในส่วนเอ๊ะเอานี้ก่อนดีกว่า กิจกรรมแจกฟรีนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปวิ่งได้สนุกดีครับแล้วก็จะได้แต้มด้วยนะครับเสร็จแล้วต่อไปก็คือกิจกรรมร่วมสู่เกาะแต่หมีไปเล่นไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ต่อไปก็คือกดกิจกรรมแชร์ทุกวันครับ <laughs> เพื่อนๆบอกจะเน้นเสียงทำไมใช่ไหม เนี่ยกดแชร์ไปเรื่อยๆครับทุกห้าวันก็จะได้แต้มสะสม เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถลากแรกเอ่อร้านแรกเนี่ยสามารถลากกรอบได้แต่หมีคงจะแลกชาวสวนพั่วเหมือนเดิมนะเพราะว่าต้องสะสมมาได้สามร้อยหกสิบนะครับจะได้การันตีปืนทองนะครับผม อ่ะต่อไปสุดท้ายนะครับมอ อันนี้มีคนถามมาเยอะว่าปืนทองเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ใช่ไหม เรามาดูกันตรงนี้ก่อนเลยครับเจ้าพีชสแมทเมอร์เนี่ยเอ้ยสแลตเมอร์เนี่ยตัวไหนใช้ดีที่สุดใช่ไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นพี่ทามาพี่แว่นก็จัดมาได้เลยครับปืนโปรดของพี่ทามาเขาเลยนะครับ นี่พร้อมเลยครับพีชสแมชเชอร์ซึ่งผ่านมาถ้าใส่ตรงนี้ได้ก็จะเลเวลห้าทันทีเลยนะครับสุดยอดเลย ถามว่าอ๋อปืนนี้มันคุ้มกับราคาไหมซึ่งหมีพยายามลองคำนวณนะแต่ว่าไม่ได้แบบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เออเดี๋ยวจะบอกให้ทีละ quest เลยนะครับ ถ้าเกิดมีถอนหายใจอะไรนิดนึงนะพอดีไปวิ่งมา <laughs> เหนื่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราต้องแลกเท่าไหร่เห็นไหมหนึ่งเศษของเจ้าพีชสแมท สแลมเมอร์เนี่ยมันจะต้องใช้หนึ่งเศษเนี่ยก็คือหนึ่ง สิบแต้มครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆใช้สิบเศษก็คือร้อยแต้มถูกไหมถ้าเกิดสมมติร้อยเศษก็คือ หนึ่งพัน แต้มนะถ้าเกิดเราเรามาคำนวณกันตรงนี้จริงๆอ่ะหมีหมีคำนวณแล้วมันไม่ถึงนะ เอ่อพวก quest พวกนี้หมีมั่นใจเลยว่าน่าจะรีรายวันนะครับไม่งั้นเหรียญไม่ถึงนะอ่ะเรามาดูส่วนเอ่ออันแรกเลยแล้วกันนะครับ Active สะสมคืออะไรก็คือการทำ quest รายวันนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะครับ quest quest รายวันก็คือ กดขวาล่างเลยครับแผนฝึกฝนเห็นปะ นี่ แต้มกองหนุนวันนี้เห็นปะได้ร้อยสิบห้าถ้าเกิดทำอีกสิบห้าก็จะได้วันหนึ่งตกคือร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงแน่นอนนะ ซึ่งตอนนี้เห็นป่ะถ้าเกิดหมีสะสมตอนนี้หมีได้อยู่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติหมีทำ quest อีกก็จะได้ร้อยอีกสิบห้าก็คือร้อยสี่สิบไม่ถึงนะถ้าเกิดสมมุติพรุ่งนี้หมีทำต่อได้เกินสองร้อยก็ได้อีกแต้มหนึ่งเห็นป่ะไอ้พวกนี้มันไร้ความหวังมากเลย หนึ่ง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 กี่แต้มเลยครับเดี๋ยวมีนับให้นะอ่าสี่ห้าห้าเหรียญ <laughs> อ่ะต่อไปก็คือกิจกรรมที่สองนะครับก็คือมี skin ใดๆก็ได้สีส้มก็คือของของของพี่พรเจนนี่นั่นเลยเห็นไหมครับให้เปิดได้ skin ส้มอันไหนก็ได้ขออันเดียวเท่านั้นเราก็จะได้ทั้งหมดสามสิบเหรียญเลยอ่าเห็นไหม ต่อไปกิจกรรมปืนนะครับกิจกรรมปืนก็คือถ้าเกิดสมมุติเราเปิดสุ่มในตู้ตอนนี้อันนี้เป็นผู้เล่นอันนี้สำหรับผู้เล่นที่เอ่ออยากจะลงทุนนะมีคิดว่าตอนนี้สามารถที่จะได้ปืนทองได้งบประหยัดด้วย ทำยังไงใช่ไหม ให้เราสุ่มตู้นี้เลยครับ จะใช้เพชรฟ้าหรือเพชรแดงก็ได้อันนี้ก็คือสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็เออเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าใช้เพชรฟ้าก็ได้เห็นไหม นี่เราสะสมทั้งหมดเห็นไหม หนึ่งพัน แต้มได้สี่เหรียญซึ่งหมีก็เปิดไปแล้วประมาณ สองพัน นะอ่าต่อไปถ้าเกิดเราสะสมทั้งหมดเปิดทั้งสะสมถึง สามหมื่น ก็จะได้ยี่สิบสี่แต่ก่อนหน้านี้มันก็จะมี สามพัน ห้าพัน เห็นไหมครับเรียงลงมาไอ้เจ้าเหรียญพวกเนี้ยเท่าที่หมีคำนวณเนี่ยน่าจะได้ประมาณร้อยเหรียญแต่ก็ไม่พอไงถูกไหมเพราะว่าเจ้า Peacemaker เนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดพันเหรียญนะครับมีคิดว่า quest น่าจะรีรายวันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่รีรายวันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงกลางมันจะเขียนอยู่กิจกรรมทั้งหมดมีเวลาแค่สี่วัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคำนวณเหรียญตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ถึงนะอ่าต่อไปกิจกรรมเติมเงินสะสมนะครับเติมเงินถ้าเกิดเราเติมถึงเก้าสิบเก้าดอลลาร์ก็จะได้เหรียญหมดเลยนะ เหรียญทั้งหมดเนี่ยมีนับนะเนี่ยตกอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยเหรียญอันนี้สมมุตินะอันนี้ขวาล่างร้อยเหรียญขวาขวาบนร้อยเหรียญอันนี้สมมุติเออแต่ว่ามันน่าจะประมาณเกือบเกือบร้อยอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเหรียญน่ะแต่ว่ามีคาดการไว้ไงตีแบบคำนวณง่ายๆสองร้อยเหรียญไอ้ซ้ายบนนี่ <laughs> อนาถมากห้าเหรียญนะสองร้อยห้าเหรียญแล้วก็ข้างล่างสองร้อยสามสิบเหรียญมีมั่นใจเลยว่าถ้าจะเอาปืนพีซเอ่อสแลชเมอร์เนี่ย มีแค่ทางเดียวคือ quest มันต้องรีรายวันแน่นอนครับไม่งั้นไม่มีทางถึงหมีพูดถูกป่ะก็ถ้าเกิดถามนะปืนทองอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีมากนะ คือถ้าเกิดสมมุตินะปืนเนี้ยมันกลายเป็นปืนลุงใช่ไหมเออหรือว่าเป็นปืนลูกซอง Howler ก็ได้หรือไม่ก็ปืน เอ็ม สิบหก Gatling หรือว่าหรือว่าจะเป็นในส่วนปืนปืนไรเฟิลเอออย่างเงี้ยโอเคนะมีเชื่อหมีป่ะอย่างเงี้ยมีคนแรกแต่ว่าไอ้ปืน Sledgehammer นี่ถ้าเกิดพูดกันตรงๆนะมันคือปืนบวยที่สุดของปืนทองเลยนะ อันนี้คือแค่หมีแนะนำเฉยๆแต่ว่าผู้เล่นจะแลกไม่แลกก็ได้อะเรามาดูกันส่วนที่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่กะไม่เติมอยู่แล้วอะไอ้เจ้าอ่าพีซสแลชเมอร์เนี่ยก็ตัดไปได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมีกิจกรรมแลกต่อนะ กิจกรรมนี้อาจจะแลกเศษก็ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง ถ้าเกิดจะมีแลกกลับมาใหม่เนี่ยเราเพื่อนๆก็สามารถที่จะหาเศษเพิ่มได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบเติกะกะเติมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยสมมติเออเศษโทเค็นเทเวอร์ขาดนิดนึงก็มาแลกตรงนี้ได้นะไลลาหรือว่าสกาเลตก็ได้นะครับแต่นี่คือแค่มีแนะนำสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ย คือตรงนี้มันมีแลกอยู่แต่มันได้แค่สิบเศษเองนะเว้ยสิบเศษยังไงมันก็ไม่พอหรือเปล่ามีพูดถูกไหมเออ มันได้แค่สิบกล่องอะ เพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหมีขอแนะนำให้แลกอันนี้ครับแน่นอนครับเราเป็นชาวเหมืองใช่ไหมแลกทั้งหมดคือนะแน่นอนทำครบสี่วันนะได้ได้ร้อยยี่สิบแต้มแน่ๆนะครับเพื่อนๆก็เอามาแลกชาวเหมืองสี่สิบอันถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ เท่ากับว่าตอนนี้เราจะได้ขุดเลยสี่สิบอันถูกไหมหลังจากจบกิจกรรมเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปขุดทองนี่เลยครับ <laughs> ไปไปไปขุดทองนะ ขุดทองขุดปืนแล้วกันขุดทองมันฟังไม่ค่อยดีเลยมันฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะยังแยงใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครอยากลงทุนนะนะก็สามารถที่จะมาจัดเพชรฟ้าเพชรแดงเอาตรงนี้ได้เลยครับเพราะว่าเราจะได้แต้มไปแลกของอย่างอื่นด้วยมันก็เหมือนเหมือนเราได้แต้มฟรีๆอ่ะถูกไหมเราก็ไปแลกอย่างอื่นได้ด้วยถูกไหมครับ เพื่อนๆก็จัดไปได้เลยครับก็ ให้ครบสามร้อยหกสิบโลเลยก็ได้ตรงนี้นะอันนี้เราพูดถึงผู้เล่นที่ไม่มีปืนทองไงถูกถูกอ่าสมมุติถูกไหม แต่ถ้าเกิดแบบอยากจะได้เลยก็ต้องลงทุนเลยครับก็ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าเพื่อนๆเปิดไปมันก็เออเป็นการใช้จ่ายในส่วนเพชรฟ้าเพชรแดงเพื่อนๆก็จะได้ของเอาเหรียญเนี่ยไปแลกของอื่นด้วยถูกไหมมันก็คุ้มกว่าช่วงอื่นที่เราเปิดถูกไหมครับ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะ เผื่อมีใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยปืนถ้าถ้าจะให้แลกจริงควรจะเป็นปืน Howler หรือไม่ก็ปืนไรเฟิลไม่ก็ปืน Gatling เออถ้าสามปืนเนี่ยมันคือปืน top Howler ก็อย่างที่หมีใส่เออขอโม้หน่อยละกันสายฟรีก็ฟุกกับเขาอะเออแต่จริงๆบางทีถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยสามร้อยหกสิบ roll เนี่ยมันการันตีก็จริงแต่บางทีเราอาจจะเปิดสิบ ยี่สิบ ห้าสิบก็มีโอกาสออกแต่ยากไง rate มัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มั้ง <laughs> คือที่หมีไปดูมา rate ประมาณนี้จริง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คนได้แม่งต้องเฮงจริงๆอะ ส่วนใหญ่จะการันตีมากกว่าสามร้อยหกสิบ roll นะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเปิดเก้าสิบเพื่อนๆก็ควรจะนับหนึ่ง roll ด้วยนะหนึ่งรอบอ่าเรียกว่าหนึ่งรอบแล้วกันเพราะว่ามันจะการันตีคือสี่รอบคือทั้งหมดสามร้อยหกสิบ roll นะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่แบบกำลังตัดสินใจเอออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบบางคนอาจจะเปิดไปตอนนี้สามร้อย roll ไงถูกไหมเออก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็ทำกิจกรรมไปก็ได้ทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบขุดใช่ไหมก็เอามาเราก็เร่งขุดเร็วสามร้อยหกสิบ roll ถูกไหมก็จะมีโอกาสได้ปืนทองไว้คือจริงๆตอนเนี้ยมันมันมันประมาณหนึ่งเดือนต้นๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผู้เล่นน่าจะขุดเกือบสามร้อยหกสิบ roll กันทั้งนั้นแหละ อาจจะมีกิจกรรมนี้อาจจะได้ช่วยทุกคนนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับผม